สวัสดีค่ะ ดิฉัน สุดารินทร์ รอดมณี เศรษฐกรชำนาญการพิเศษ สำนักวิจัยเศรษฐกิจการเกษตร สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตร จะนำเสนอในเรื่อง กลยุทธ์พัฒนากาแฟโรบัสต้า วิสาหกิจชุมชนกลุ่มกาแฟบ้านถ้ำสิงห์ จังหวัดชุมพร เชิญรับชมค่ะ กาแฟถือเป็นเครื่องดื่มที่นิยมไปทั่วโลก มีความต้องการใช้เมล็ดกาแฟของโลกเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง สำหรับประเทศไทยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สามารถผลิตเมล็ดกาแฟในประเทศได้เพียง สองหมื่นสองพัน ตัน ทำให้ผลผลิตไม่เพียงพอกับความต้องการ จำเป็นจะต้องนำเข้าเมล็ดกาแฟและผลิตภัณฑ์กาแฟเพิ่มขึ้น ซึ่งไทยมีพื้นที่ปลูกกาแฟทั้งหมด สองแสนสามหมื่น ไร่ โดยร้อยละ ห้าสิบห้า เป็นกาแฟพันธุ์โรบัสต้า ปลูกมากในภาคใต้ และร้อยละ สี่สิบห้า เป็นพันธุ์อาราบิก้า ปลูกมากในภาคเหนือ วิสาหกิจชุมชนกลุ่มกาแฟบ้านถ้ำสิงห์ ตั้งอยู่ที่ตำบลถ้ำสิงห์ อำเภอเมือง จังหวัดชุมพร ซึ่งจังหวัดชุมพรเป็นจังหวัดที่ปลูกกาแฟโรบัสต้ามากที่สุดในประเทศ กลุ่มมีการบริหารจัดการเมล็ดกาแฟแบบครบวงจร ผ่านกระบวนการแปรรูปที่พิถีพิถัน เป็นกาแฟโรบัสต้าที่ให้รสชาติเป็นเอกลักษณ์ คือ เข้มหอมและไม่เปรี้ยว ตามสโลแกน เข้มอย่างสิงห์ ดื่มกาแฟถ้ำสิงห์ ถือเป็นกาแฟสินค้าชุมชนที่มีคุณภาพ เป็นกลุ่มที่มีศักยภาพและมีความพร้อมในการพัฒนา กลุ่มดำเนินธุรกิจกาแฟมาอย่างยาวนาน แต่สินค้ากลับยังไม่เป็นที่รู้จักในวงกว้าง และได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ทั้งในด้านการผลิต การแปรรูป การตลาด และการเงิน จากปัญหาดังกล่าว งานวิจัยนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อจัดทำกลยุทธ์เพื่อพัฒนาธุรกิจกาแฟโรบัสต้าของวิสาหกิจชุมชนกลุ่มกาแฟบ้านถ้ำสิงห์จังหวัดชุมพร ที่สามารถนำมาแก้ปัญหาและใช้ในการบริหารจัดการกลุ่ม อันจะก่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อธุรกิจและต่อเกษตรกรสมาชิก ตลอดจนเป็นข้อมูลสำหรับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง นำไปใช้เป็นแนวทางในการกำหนดนโยบาย เพื่อยกระดับคุณภาพมาตรฐาน และอัตลักษณ์กาแฟไทยให้เป็นที่ยอมรับต่อไป งานวิจัยนี้เป็นการวิจัยเชิงคุณภาพ มีผู้ให้ข้อมูลหลักประกอบด้วย ประธานกลุ่ม คณะกรรมการ และตัวแทนสมาชิกกลุ่ม จำนวน สิบสี่ ราย รวมถึงผู้แทนจากหน่วยงานภายนอก ได้แก่เกษตรอำเภอ สาธารณสุขจังหวัด และพัฒนาชุมชนอีก สี่ ราย รวมทั้งสิ้น สิบแปด ราย โดยเก็บข้อมูลในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า ปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ใช้การสัมภาษณ์เชิงลึกและวิเคราะห์ SWOT Analysis โดยใช้แนวคิดของ เอท เอส Framework of McKinsey มาวิเคราะห์จุดแข็งและจุดอ่อนของกลุ่ม ซึ่งประกอบด้วยกลยุทธ์ โครงสร้าง ระบบ ค่านิยมร่วม รูปแบบ บุคลากร ทักษะ และความสัมพันธ์ทางสังคม นอกจากนี้ยังมีการวิเคราะห์โอกาสและอุปสรรค โดยใช้แนวคิดของ PESTEL Analysis ซึ่งประกอบด้วยปัจจัยด้านการเมือง ด้านเศรษฐกิจ ด้านสังคม ด้านเทคโนโลยี ด้านสิ่งแวดล้อม และด้านกฎหมาย จากนั้นนำข้อมูลทั้งหมดมาจับคู่ปัจจัยที่สำคัญใน Towers Matrix เพื่อสร้างเป็นกลยุทธ์ให้กลุ่มนำไปปฏิบัติตามต่อไป จากการลงพื้นที่พบว่ากลุ่มก่อตั้งขึ้นในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เกิดจากการรวมตัวของสมาชิกและผู้นำจำนวน ยี่สิบ ราย จนปัจจุบันมีสมาชิก หกร้อยยี่สิบห้า ราย ปลูกกาแฟในพื้นที่กว่า หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ไร่ กลุ่มมีการบริหารจัดการเมล็ดกาแฟแบบครบวงจรตั้งแต่กระบวนการปลูกจนถึงการแปรรูป โดยจะรับซื้อเฉพาะเมล็ดกาแฟโรบัสต้าพันธุ์พื้นเมืองของถ้ำสิงห์ที่ปลูกโดยสมาชิกที่ขึ้นทะเบียนเท่านั้นตลอดกระบวนการผลิตและแปรรูป มีการนำเอาองค์ความรู้ภูมิปัญญาเทคโนโลยีและอุปกรณ์เครื่องจักรมาปรับใช้ได้อย่างเหมาะสม เช่น การเลือกใช้เมล็ดกาแฟเชอรี่ในการผลิต การเก็บเมล็ดที่ใช้มือเก็บทีละเม็ด การสีสด การตากเมล็ดกาแฟในโรงอบพลังงานแสงอาทิตย์ และการบ่มเมล็ดกาแฟในกระสอบป่านานถึงหนึ่งปีก่อนที่จะนำมาคั่ว กาแฟที่ผลิตได้นั้นถูกปลูกในพื้นที่ตำบลถ้ำสิงห์ซึ่งมีความอุดมสมบูรณ์และผ่านกระบวนการแปรรูปที่พิถีพิถัน ทำให้ได้กาแฟคั่วถ้ำสิงห์ที่มีรสชาติเป็นเอกลักษณ์คือ เข้มและหอม ปัจจุบันกลุ่มมีสาขาร้านกาแฟในพื้นที่จังหวัดชุมพรจำนวน หก สาขา มีศูนย์โอท็อปจำหน่ายสินค้าของตนเอง มีผลิตภัณฑ์ที่หลากหลายทั้งกาแฟคั่วบด กาแฟ ทรี อิน วัน กาแฟ โฟร์ อิน วัน กาแฟผสมดอกคำฝอย กาแฟแคปซูล กาแฟดริป และชาดอกกาแฟ ซึ่งสร้างรายได้ต่อปีอยู่ที่หลักสิบล้านบาทมีช่องทางขายผ่านไปรษณีย์ไทย ผ่านตัวแทนจำหน่าย ผ่านโซเชียลมีเดีย เช่น Facebook ไลน์ และสามารถสั่งตรงได้ทางโทรศัพท์ นอกจากนี้ วิสาหกิจชุมชนกลุ่มกาแฟบ้านถ้ำสิงห์ยังได้รับการรับรองมาตรฐานต่างๆ เช่น จี เอ พี โอ ท็อป ระดับ ห้า ดาว ได้รับมาตรฐาน อย มผช หรือมาตรฐานผลิตภัณฑ์ชุมชน ฮาลาล จี เอ็ม พี และเป็นกลุ่มวิสาหกิจดีเด่นระดับจังหวัดการดำเนินธุรกิจของกลุ่มประสบความสำเร็จสามารถพึ่งพาตนเองได้ สามารถสร้างกลุ่มอาชีพ สร้างโอกาส สร้างรายได้ สร้างชีวิตที่ดีให้กับเกษตรกร และเป็นกลุ่มที่มีศักยภาพ มีความพร้อมในการพัฒนา แต่ยังพบปัญหาสำคัญคือกลุ่มยังขาดแนวทางการปฏิบัติ และการวิเคราะห์ข้อมูลประกอบการตัดสินใจในการบริหารธุรกิจกาแฟโรบัสต้า จากการวิเคราะห์สภาพแวดล้อมภายในและภายนอกที่มีผลกระทบต่อการดำเนินการบริหารจัดการกลุ่มพบว่ากลุ่มมีจุดแข็งยกตัวอย่างเช่น เอกลักษณ์ของผลิตภัณฑ์ เป็นกาแฟ จี ไอ กลุ่มมีการผลิตแบบครบวงจรตั้งแต่ปลูกจนถึงแปรรูป มีวัตถุดิบเป็นของตนเอง และผู้บริหารมีความเป็นผู้นำ จุดอ่อน เช่น กลุ่มไม่มีแผนธุรกิจระยะยาว มีเงินทุนหมุนเวียนน้อย ต้นทุนการผลิตสูงเนื่องจากมีการประกันราคาให้กับสมาชิก กลุ่มมีอุปกรณ์และเครื่องจักรที่ไม่เพียงพอ นอกจากนี้ยังขาดเทคโนโลยีการแปรรูปกาแฟผงที่มีประสิทธิภาพ ผลจากการวิเคราะห์โอกาสพบว่าตลาดกาแฟยังเติบโตอย่างต่อเนื่อง มีกระแสรักสุขภาพและอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม มีความก้าวหน้าทางเทคโนโลยี มีการใช้โซเชียลมีเดียเพื่อสร้างการรับรู้การขายสินค้าออนไลน์และระบบขนส่งที่รวดเร็ว จากการวิเคราะห์อุปสรรคพบว่าประเทศเพื่อนบ้านเช่นเวียดนามและลาวมีต้นทุนการผลิตเมล็ดกาแฟที่ถูกกว่าไทย เกษตรกรมีพฤติกรรมเปลี่ยนไปปลูกพืชเศรษฐกิจอื่นที่ให้ผลตอบแทนที่สูงกว่ากาแฟ เกิดคู่แข่งธุรกิจผู้ผลิตกาแฟระดับท้องถิ่นเพิ่มมากขึ้น ปัญหาการเปลี่ยนแปลงทางสภาพภูมิอากาศ การเจรจาการค้าเสรีทำให้มีการนำเข้าสินค้าเมล็ดกาแฟและผลิตภัณฑ์กาแฟเพิ่มมากขึ้น จากผลการวิเคราะห์สภาพแวดล้อมภายในและภายนอกได้แก่จุดแข็งจุดอ่อนโอกาสและอุปสรรคนำมาสู่การกำหนดกลยุทธ์การบริหารจัดการวิสาหกิจชุมชนกลุ่มกาแฟบ้านถ้ำสิงห์จังหวัดชุมพร ประกอบด้วยกลยุทธ์เชิงรุก คือกลยุทธ์การขยายพื้นที่ปลูกและขนาดธุรกิจ เพิ่มมูลค่าผลผลิต สร้างอัตลักษณ์และนวัตกรรมสู่มาตรฐานสากล เจาะตลาดเน้นช่องทางจำหน่ายและโฆษณาผ่านช่องทางออนไลน์ โดยอาศัยการสนับสนุนจากหน่วยงานภายนอกที่มุ่งเน้นการใช้ประโยชน์จากศักยภาพด้านพื้นที่ วัตถุดิบในท้องถิ่น การใช้เมล็ดกาแฟโรบัสต้าพันธุ์พื้นเมืองของเกษตรกรสมาชิก เพื่อสร้างอัตลักษณ์และเพิ่มคุณค่าของผลิตภัณฑ์กาแฟ ด้วยกระบวนการแปรรูปตามมาตรฐานสากล และสร้างแบรนด์ให้เป็นกาแฟที่ปลอดภัย และอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ซึ่งจะทำให้กลุ่มมีความเข้มแข็ง เพิ่มโอกาสในการแข่งขัน ทั้งในด้านการผลิตควบคู่ไปกับการตลาด กลยุทธ์ที่สอง ได้แก่กลยุทธ์เชิงแก้ไข คือกลยุทธ์พัฒนาแผนธุรกิจส่งเสริมการลงทุน ใช้เทคโนโลยีเพื่อเพิ่มขีดความสามารถด้านการผลิต และประชาสัมพันธ์สินค้าให้เป็นที่รู้จักมากขึ้น โดยแผนธุรกิจที่ดีจะนำไปสู่ศักยภาพในการเข้าถึงแหล่งเงินทุนที่เป็นเงินสนับสนุน หรือการได้รับสิทธิประโยชน์ด้านการลงทุนที่เพิ่มขึ้นในอนาคต การนำองค์ความรู้ใหม่ๆที่เหมาะสมกับบริบทของกลุ่มมาใช้ จะสามารถแก้ปัญหาการขาดแคลนวัตถุดิบและช่วยควบคุมต้นทุนการผลิตได้ กลยุทธ์ที่สาม กลยุทธ์เชิงป้องกัน คือกลยุทธ์การบริหารจัดการทรัพยากร สร้างความเข้มแข็งและเครือข่ายเพื่อรักษาฐานลูกค้า โดยใช้เทคโนโลยีเพื่อการปรับตัว เน้นการจัดการทรัพยากรอย่างมีประสิทธิภาพ โดยการสร้างเครือข่ายความร่วมมือเพื่อเสริมสร้างความเข้มแข็งกับผู้จัดหาวัตถุดิบและหน่วยงานต่างๆตลอดห่วงโซ่ธุรกิจกาแฟ เพื่อช่วยควบคุมความผันแปรของต้นทุนการผลิต อันมีสาเหตุมาจากความไม่แน่นอนของกลไกราคาตลาด เครือข่ายความร่วมมือจะช่วยก่อให้เกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้และแก้ไขปัญหาร่วมกันระหว่างสมาชิกและผู้ที่เกี่ยวข้อง นอกจากนี้การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศจะทำให้เกษตรกรจะต้องเตรียมตัวและปรับตัวให้เท่าทัน โดยต้องนำเทคโนโลยีเข้ามาช่วยสำหรับการรับข้อมูลข่าวสาร ช่วยในการวางแผนการผลิตและการทำงานให้ทันสมัยและรวดเร็วต่อไป กลยุทธ์สุดท้ายได้แก่กลยุทธ์เชิงรับ คือกลยุทธ์การขอรับความช่วยเหลือและสนับสนุนจากหน่วยงานภายนอกเช่นภาครัฐ ทั้งในด้านความรู้เทคโนโลยีเครื่องจักรอุปกรณ์และเงินทุน เพื่อนำไปใช้ในการแก้ไขและปรับปรุงระบบการผลิตและการแปรรูปผลิตภัณฑ์กาแฟของกลุ่ม ซึ่งจะทำให้กลุ่มเกิดสภาพคล่องทางการเงิน มีอัตราส่วนกำไรจากการดำเนินงานเพิ่มมากขึ้น ส่งผลให้สามารถดำเนินธุรกิจได้อย่างมั่นคง ต่อเนื่องและยั่งยืน ซึ่งทั้ง สี่ กลยุทธ์นี้ล้วนเป็นกลยุทธ์ที่มีความสำคัญและเหมาะสมต่อการกำหนดแนวทางการพัฒนากาแฟโรบัสต้าของวิสาหกิจชุมชนกลุ่มกาแฟบ้านถ้ำสิงห์จังหวัดชุมพร ที่มีประสิทธิภาพและเกิดประสิทธิผลสูงสุด ค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับการนำเสนอ ขอบพระคุณที่สนใจรับฟังนะคะ